สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็จะมาให้คำตอบทุกคนนะครับที่หลายๆคนเนี่ยถามมาว่ายิงแอดเวลาไหนดีนะครับให้แอดมันวิ่งดีให้ยอดขายเยอะๆนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับก่อนที่เราจะหาคำตอบเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าระบบ Facebook เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับมาดูที่นาฬิกานะครับทุกคน Facebook เนี่ยจะเริ่ม นับคิดตังกับเรานะครับตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับ สมมุติว่าเรายิงแอด300 บาทใช่ไหมครับทุกคนยิงแอด300 บาทเนาะยิงแอด300 บาท300 บาทต่อวันนะครับมันจะเริ่มคิดเงินจากตรงนี้นะครับหลังเที่ยงคืนเนี่ยมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆตรงนี้ช่วงเนี้ยมันจะไม่ค่อยกินตังค์เพราะว่าคนนอนหลับนะครับทุกคนช่วงเนี้ยมันจะไม่กิน <laughs> มันกินตังค์น้อยมากๆนะครับถ้าเราปล่อยแอดทั้งวันเราจะสังเกตได้ว่าพอถึงตอนเช้าเนี่ยช่วงเนี้ยมันจะกินน้อยมากๆประมาณ10 บาท20 บาทถ้าเรายิงแอดประมาณ300นะมันจะกินประมาณ20 บาทประมาณช่วงนี้เนาะพอคนเริ่มตื่นเนี่ยมันจะเริ่มกินตังค์เยอะๆแล้วเพราะว่าคนเห็นเยอะดังนั้นไม่ต้องกังวลนะครับช่วงนี้สำหรับใครปล่อยแอดในช่วงนี้เนาะถ้าไม่มีคนเห็นมันก็ไม่กินตังค์นะครับ ดังนั้นปล่อยแอดยาวๆได้เลยนะครับผม ช่วงเนี้ยมันก็จะยิงกินประมาณ10 บาท20 บาทเนี่ยพอช่วงเนี้ยจะเริ่มกินเยอะเลย50พอถึงช่วงนี้เป็น100พอถึงเที่ยง150ถึงตอนเย็นถึง200นะครับพอถึง ค่ำๆเกือบ300แล้วก็พอถึงช่วงเนี้ย300บางทีมันจะเกิน300ไปบ้างนิดๆใช่ไหมFacebook มันจะกินเกินไปนิดๆเนาะปุ๊บ พอถึงเที่ยงคืนปุ๊บเลยเที่ยงคืนมาปุ๊บมันจะนับหนึ่งใหม่ นะครับนับหนึ่งใหม่นะครับมันจะนับหนึ่งใหม่ค่าแอดของเราเป็น10 20 50 100 200 300จนถึงเที่ยงคืนแล้วก็มานับหนึ่งใหม่ นะครับทำไมผมถึงอธิบายเรื่องนี้ให้ทุกคนฟังเนื่องจากว่า สมมติว่า ถ้าเรารู้เรื่องนี้นะครับเราจะรู้ว่ายิงแอดเวลาไหนที่มันได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นก็คือ หลังจากเที่ยงคืนนั่นเอง เนื่องจากอะไรหลังจากเที่ยงคืนนั่นเองนะครับ แล้วก็หลายๆคนเลยหลายๆโค้ชแล้วก็มีหลายๆคนเลยที่เขายิงแอดนะเขาบอกว่าหลังเที่ยงคืนซึ่งเห็นด้วยไหมผมก็เห็นด้วยเนาะก็ผมก็ทดลองมาหลายๆแบบเหมือนกันก็เห็นด้วยเหมือนกันนะครับว่าเซตหลังเที่ยงคืนเนี่ยทำให้แอดมันวิ่งดีนะครับ มันวิ่งดีมากมาก ถ้าพูดว่ามากกว่าเวลาอื่นๆไหมก็คงไม่ใช่เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างอื่นๆนะ เพราะว่าผมไปเทสมาแล้วในการยิงแอดเวลาอื่นๆเนี่ยมันวิ่งดีไหมมันมีข้อดีข้อเสียต่างกันเดี๋ยวมาดูกันนะครับการที่เรายิงแอดหลังเที่ยงคืนเนี่ยมีข้อดีคือ มันวิ่งครบรอบครับเห็นไหมมันวิ่งครบรอบของการนับเงินนะครับสมมติว่าเรายิงแอดหลังเที่ยงคืนเนี่ย เนี่ยครับมันปรืบ มันวิ่งครบรอบนะครับมันค่อยๆวิ่งเนาะเนี่ย10 บาท20 บาทเนี่ยปรืบ100 บาท150 บาท200 บาท นะครับ250 300 บาทปุ๊บพอครบวันปุ๊บมันก็วิ่งครบรอบการที่มันวิ่งครบรอบเนี่ยทำให้มันค่อยๆกินค่อยๆหาคนมาเวลาคนทักมาเรามีเวลาปิดการขายเราสามารถ มันไม่ทักมารัวๆๆๆๆนะครับมันทำให้เราปิดการขายได้เยอะกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวผม แล้วก็ถ้าเรายิงแอดเวลาอื่นได้ไหมแอดจะวิ่งดีไหมแอดจะวิ่งดีเหมือนกับการยิงแอดหลังเที่ยงคืนไหมนะครับ ถ้ายิงเวลาอื่นเนี่ยจะวิ่งดีเหมือนแอดที่เรายิงแอดหลังเที่ยงคืนไหม นะครับคำตอบคือ มันก็ดีเหมือนกันแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ครับทุกคนเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะนี่ ไอ้นี้แอดตัวนี้นะครับทุกคนเนี่ยแอดตัวเนี้ยผมมาเปิด ผมมายิงแอดในช่วงนี้ครับช่วง6 โมงเย็นครับช่วง6 โมงเย็นเนาะ6 โมงเย็นพอเรายิงสมมติว่าผมยิงแอด300เนาะ ไม่ต้องสมมติเลยอะเอาของจริงตัวเนี้ย ผมใส่งบ900 บาท นะครับผมใส่งบ900 บาทเนาะนี่900 บาท ตัวเนี้ยใส่งบ300 บาทมันกินเกิน <laughs> นะครับตัวเนี้ย900 บาทตัวเนี้ย300 บาทนะครับเดี๋ยวมาดู900 บาทก่อนนะ เนี่ยสมมติว่า ไม่สมมติแหละวันนั้นผมยิงแอดเวลานี้จริงๆนะครับ6 โมงเย็น นะครับเนื่องจากว่ารอบของมันเนี่ยถึงเที่ยงคืนใช่ไหม ตรงเนี้ย มันจะรีบกินเงินให้หมด900 บาท มันจะรีบกินเงินให้หมด900 บาทที่เรา set ad ไว้ เห็นภาพไหม ถ้าเรา set ad ตอนเที่ยงคืนมันจะวิ่งนี่ครับช่วงเช้ามาปึ๊บตอนเที่ยงตอนบ่ายตอนเย็นกลางคืนแล้วก็ไปกลางคืนมันครบรอบวัน นะครับถ้าเรามา set ad เวลาเนี้ยเงินมันกินหมดไหมมันกินหมดเหมือนกันมันจะรีบวิ่งให้หมดนะครับ Facebook ฉลาด <laughs> นะครับมันจะรีบวิ่งให้หมดเนี่ยครับรีบวิ่งให้หมด เงินของเราหมดนะครับ <laughs> รีบวิ่งให้เงินของเราหมดตอนจบวันก็คือเที่ยงคืนนั่นเองเข้าใจไหม มันถามว่าวิ่งดีไหมมาดูผลลัพธ์นะ นี่ ก็วิ่งดีอยู่นะนี่ครับนี่เนาะยิงแอด900คนทัก53นะครับเนี่ยต้นทุนการทัก16ก็ปกตินะปกติสินค้าตัวเนี้ยของผมนะครับต้นทุนการทักอยู่ที่ประมาณหลัก10กว่าๆนะหลัก10กว่าๆเนาะ แต่ว่าข้อสังเกตคือ เราจะปิดการขายได้น้อยลง ครับเพราะตรงนี้ครับทุกคนเพราะมันรีบกินเงินอ่ะมันรีบให้คนทักมาเยอะๆๆๆมารัวๆๆๆเลย พอมารัวๆๆปุ๊บ เราปิดการขายไม่ค่อยได้ เพราะคนทักรัวเกิน นะครับ คนทักรัวเกินเราปิดการขายไม่ค่อยได้ เห็นไหมทัก 19 ปิดการขายได้แค่ 8 นะครับ ทัก 53 ปิดการขายได้แค่ 26 ปิดการขายได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ เห็นไหมปิดการขายได้แค่ครึ่งเดียว ปิดการขายได้แค่ครึ่งเดียวนะครับ มันวิ่งดีไหมเนี่ยผม test แล้วมันก็วิ่งดีนะ มันก็วิ่งดีปกตินะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะรีบหาคนมาให้เราเพื่อให้เงินเนี่ยหมดตามที่เรากำหนด แล้วก็การที่คนเข้ามาเยอะๆๆๆๆๆเนี่ยทำให้เรา ปิดการขายได้น้อยลงกว่าปกตินะครับ เดี๋ยวมาดู ad ที่ผมเซตให้มันวิ่งเต็มวันเนาะเดี๋ยวมาดูวันปัจจุบันเนาะวันที่ 6 นี่เห็นไหม ยิงแอด 1,200 1,200 กว่าเหมือนกันตะกี้อ่ะเดี๋ยวมาดูของเนี่ยวันที่2เนี่ยคือวันที่ผม ยิงแอด เซต ad ตอน6โมง 6โมง 6โมงเย็นเนี่ยก็คือเวลานี้6โมงเย็นให้มันวิ่งจนครบเนี่ยนะครับมันกินเงินหมดไหมก็หมดนะครับเนี่ยเหลืออีก6บาทนะครับเนี่ยวิ่งดีไหมก็วิ่งดีแต่เราปิดการขายได้น้อยเห็นไหมลองดูนะอันนี้คือยิง 1,228 นะครับต้นทุนการทัก17นะครับมีคนซื้อ34มาดูของวันปัจจุบัน นะครับที่ให้มันวิ่งเต็มวันนะครับนี่ ยิงแอด1,200 กว่าเหมือนกันเห็นไหม 1,200 กว่าเหมือนกันนะครับแต่ปิดการขายได้42เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมปิดการขายได้42นะครับตะกี้เนี่ยปิดการขายได้แค่30กว่าแต่อันเนี้ยปิดการขายได้42เนี่ยทั้งที่ค่าแอด เท่ากันเลยค่าแอดเนี่ยได้กันเลยเนี่ยต่างกันแค่กี่บาทอะ ตะกี้ 1,220 กว่าอันนี้ 1,250 1,290 กว่านะครับห่างกันแค่50 บาทเนี่ย นะครับมันทำให้เราคือการที่เรายิงแอด เต็มวันเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยปิดการขายได้เขาเรียกว่าอะไรนะปิดการขายได้ดีกว่าดูแลลูกค้าเอาใจใส่ลูกค้าแต่ละคนเนี่ยดีกว่านะครับ กันเนาะ เนี่ยพอเรายิงแอดในช่วงเนี้ยมันจะรีบวิ่งกินเงินให้หมดตอนจบวันเนี่ยแค่ช่วงเนี้ยนะครับลูกค้าก็จะทักรัวๆๆๆเลย รัวๆเลยนะครับทำให้เราปิดการขายได้ไม่ทันนั่นเองทำให้ปิดการขายได้น้อยลงนะครับถามว่ามันวิ่งดีไหมก็วิ่งดีอยู่นะตามที่ผมให้ทุกคนดูเนาะแต่ว่าบางทีเนื่องจากมันรีบวิ่งมากเกินไปมันก็อาจทำให้แอดของเราแพงขึ้นได้เช่นกัน แต่ว่ามันเป็นเฉพาะวันแรกไงครับทุกคนมันเป็นเฉพาะวันแรกถ้า ad ตัวเนี้ยเราปล่อยให้มันวิ่งต่อในวันที่2เนาะเนี่ยสมมติว่าวันนี้วันแรกผมมันยิงเนี่ยมันยิงเรายิง6 โมงเย็นนะครับมันก็จะรีบวิ่ง ถึงเที่ยงคืนนะครับพอ เราไม่ได้ปิด ad ใช่ไหมล่ะเราปล่อยต่อเนี่ยปล่อยต่อมันก็จะวิ่งเต็มวันในวันถัดไปนั่นเองเนาะ ดังนั้น ถ้าเราว่างเวลาไหนก็ยิงเวลานั้นก็ได้มันก็จะมีปัญหาเฉพาะวันแรกที่เรายิงแอดเท่านั้นแหละนะครับเนาะพอวันที่2มันก็วิ่ง พอวันที่2มันก็วิ่งเต็มวันปกตินั่นแหละนะครับ เนาะ นะครับ นั่นแหละข้อเสียของการ set ad ให้มันวิ่งตอนเกือบค่ำหรือว่าหลังเที่ยงแล้วเนี่ย มันก็จะรีบวิ่งให้เงินหมดบางทีมันทำให้ ad แพงทำให้เราปิดการขายได้น้อยลงนะครับ ดังนั้นมีหลายคนถามมาว่าเอ้ยเราเนี่ยนะเป็นคนที่นอนเร็วนะครับเป็นคนที่นอนเร็วไม่ค่อยนอนดึกมันมีวิธีไหนบ้างที่เราจะสามารถ set ad ให้มันเดินกลางคืนได้มันสามารถทำได้ นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่อยากนอนดึกเนาะหลายๆคนเนี่ยไม่อยากนอนดึกต้องจะ set ad ทั้งทีเวลา set ad มันต้องใช้เวลานานใช่ไหมครับทุกคนมันต้องใช้เวลานานเนาะจะให้มาเซตตอนเที่ยงคืนอีกกว่าจะได้นอนก็ตีสองใช่ไหมล่ะตีสองตีสามดังนั้นเราเซตเวลาไหนก็ได้ครับเราสามารถกำหนดเวลาปล่อย ad ได้นะครับนี่ครับเราไม่ต้องตื่นมาดึกๆนะครับไม่ต้องตื่นมาดึกๆเพื่อมา set ad เราสามารถ set ad แล้วก็ตั้งเวลาให้มันเดินได้นะครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกัน นะครับผม วิธีการก็คือให้ทุกคนกดสร้างนะครับ เนี่ยถ้าเรายิง ad แบบข้อความนะครับก็อันนี้เป็นหน้าตาเวอร์ชั่นใหม่นะครับเวอร์ชั่นใหม่ 2000 ปีตอนนี้อะไร 2565 2022 วะ เนี่ยเป็นหน้าตาใหม่เนาะ มันจะรวม ฟังก์ชันทั้งหมดมารวมอยู่ในเหลืออยู่แค่นี้นะครับถ้ายิงแบบข้อความนะครับทุกคนก็เลือกการมีส่วนร่วมเนาะ แล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ ถ้ายิงแบบข้อความนะอันนี้ก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับใครยิงแบบ CBO ก็กดตรงนี้ไปนะครับ นะครับ แรกๆก็ใส่งบน้อยๆก่อนก็ได้นะครับสัก300อะไรประมาณนี้ นะครับยิงแอดน้อยๆก่อนนะครับ แล้วก็กดถัดไป สำหรับยิงแอดแบบข้อความตรงนี้ให้เลือกแอปรับส่งข้อความนะครับนี่ทุกอย่างก็เหมือนทุกอย่างก็ปกติเลยเหมือนกับเวอร์ชันเก่านะครับผมแค่หน้าตาเปลี่ยนไปนิดหน่อยเองนะครับทีนี้ทุกอย่างก็ set ad เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคนสิ่งที่เราต้องทำเพิ่มคือตรงนี้ครับ นี่ที่ระดับชุดโฆษณานี่นะสิ่งที่เราทำที่เราต้องทำเพิ่มคือตรงนี้ เวลาครับ เวลาเริ่มต้นนะครับ ในการยิงแอดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวขยายให้ดูนี่ เวลาเริ่มต้นนะครับ ในการยิงแอดนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราปล่อยแอดเนี่ย ให้ปล่อยแอดสัก ตีหนึ่งตีสองตีสามก็ได้ครับเนาะ เพราะว่าให้มันได้วิ่งเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนนะครับ กว่าจะเช้าพอเช้าปุ๊บก็มีคนทักมาพอดีเนาะ นะครับ ส่วนผมจะตั้งประมาณตีสองครับสำหรับใครที่ยิงแอดครั้งแรกนะครับ หรือว่าเป็นมือใหม่เนี่ยแนะนำให้ตั้งเป็นถ้าเราเซตให้ตั้งเป็นตีหนึ่งเลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ Facebook เนี่ยอนุมัตินานมากนะครับ บางทีนี่4ชั่วโมง บางที5ชั่วโมง บางทีเกือบวันแล้ว ยังไม่อนุมัติเลยสำหรับมือใหม่เนาะ เนาะก็ตั้งประมาณตีหนึ่งตีสองตีสามครับทุกคนเนาะให้มันได้วิ่งของมันก่อนนะครับ พอช่วงเช้าปุ๊บคนก็เริ่มทักมาพอดีนั่นเองครับเนาะนี่แค่เปลี่ยนเวลาเริ่มต้นตรงนี้ครับ เนี่ยเปลี่ยนตีหนึ่งตีสองตีสามนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ นี่แค่นี้ครับ แล้วก็ทุกอย่างก็เซตปกติเลย นะครับ ทุกอย่างก็เซตปกติเลยนะครับ แค่กำหนดตรงนี้ให้มันเริ่มตอนตีหนึ่งนั่นเองนะครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับ วันนี้เราจะเซต ad แต่ว่าให้มันเดินในวันพรุ่งนี้นะครับ เนาะหรือว่าเราจะเซต ad วันนี้ให้มันวิ่งเร็วๆตรงนี้ก็ได้ แต่ว่า ad บางทีมันอาจจะแพงก็ได้ เนื่องจากว่ามันรีบวิ่งนะครับ ถ้าเรารอได้ให้ ad มันวิ่งในวันพรุ่งนี้เนาะเราสามารถเซต ad ในวันนี้นะครับ ในช่วงเย็นๆก็ได้ ช่วงเช้าของวันนี้ก็ได้ ช่วงหลังเที่ยงของวันนี้ก็ได้ ตอนเย็นกลางคืนตีแปดตี20นาฬิกา29นาฬิกา22นาฬิกาตอนค่ำๆก็ได้ช่วงที่เราว่างกันเนาะแล้วก็เรากำหนดเวลาตรงนี้เนาะให้มันเริ่มวิ่งตอนตีหนึ่งนะครับ ให้มันเริ่มวิ่งตอนตีหนึ่ง นะครับเนาะให้เพื่อให้มัน ad มันวิ่งเต็มวัน นะครับ ถ้าเราเซต ad เวลาเนี่ยครับทุกคน 21นาฬิกากลางคืนเนี่ย300 บาทตรงนี้นะ ใน3ชั่วโมงตรงเนี้ย มันจะวิ่งมันจะกินเงินของเราให้หมดภายใน3ชั่วโมงเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันจะกินเงินให้หมดตามที่เรากำหนดใน1วันนะครับ นี่3ชั่วโมง ถ้าเราเริ่มยิง ad ตรงนี้นะ3ชั่วโมงเนี่ยมันจะรีบวิ่งกินเงินของเราให้หมดนั่นเองเห็นไหม Facebook ฉลาดนะครับ <laughs> เนาะโอเคเนาะทุกคน ก็ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ ทุกคนเนาะ ถ้าเราเซต ad ตอนเช้าก็ปล่อยเลยก็ได้นะครับเซต ad ในช่วงเช้าเช้าปล่อยเลยก็ได้ มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรเยอะนั่นเองครับ โอเคเนาะถ้าให้ดีนะครับ ถ้าให้ดีก็ยิง ad แบบหลังเที่ยงคืนนั่นแหละ แล้วก็เราไม่ต้องตื่นมาดึกๆ เพื่อจะเซต ad ก็ได้ เราสามารถตั้งเวลา ให้มันเริ่มต้น ตอนหลังเที่ยงคืนได้นั่นเองครับ แล้วก็ทุกอย่างก็เซต ad ปกติได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ คิดว่าทุกคนได้คำตอบเนาะได้คำตอบไหมคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ ได้คำตอบไหมคอมเมนต์ในคอมเมนต์มาบอกหน่อยครับว่าได้คำตอบนะครับ ทุกคนผมจะได้ทำคลิปต่อๆไปในการตอบคำถามทุกคน แล้วก็ให้ความรู้ในการขายของออนไลน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตาม ความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ทุกคนในช่องทาง Facebook เนาะในช่องทาง Facebook เนี่ยวัยรุ่นสร้างเงินนะครับ ทุกคนแล้วก็เนี่ยจะมี ความรู้ดีๆในการขายของออนไลน์นะครับ ทุกคนมาแบ่งปันตลอดในทุกๆวันเนาะ ในช่วงเช้าเนี่ยก็จะมีคำคมนะคำคมในการขายของออนไลน์เนาะหรือว่าเนี่ยคำคมที่เป็นรูปภาพนะครับ ในการขายของออนไลน์เนี่ยมาแบ่งปันทุกคนเนี่ย นะครับ เพื่อกระตุ้นให้ทุกคนนะครับ ให้ความรู้ทุกคนในการขายของออนไลน์เนาะแล้วก็อย่าลืมเข้ามาในดูตรงนี้ครับวิดีโอใน Facebook ตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีวิดีโอหมวดหมู่อยู่นะครับเนี่ยสอนยิงแอด Facebook ตอนนี้มี 14 วิดีโอแล้วนะครับ ทุกคนตั้งแต่พื้นฐานเลย ใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็มาเรียนตรงนี้ให้จบก็สามารถ ก็จะเข้าใจภาพรวมในการยิงแอด Facebook ทั้งหมดในการต่อยอดได้นั่นเองครับ แล้วก็ในวิดีโออื่นๆเนี่ยก็นี่ครับ มันจะมีไลฟ์ครับ ไลฟ์ที่แบบเจาะลึกเลยนะครับนี่ เนี่ยไลฟ์4ชั่วโมงครับทุกคน แต่ละไลฟ์เนี่ยโอ้หลายชั่วโมงมากเนี่ยไลฟ์นี้4ชั่วโมงนะครับ ก็จะ สอนในเรื่องของขายของออนไลน์กำไรปีละ1ล้านเนี่ยทำยังไงก็คือจะสอนแบบเจาะลึกเลย4ชั่วโมงในการขายของออนไลน์เนาะก็อย่าลืมรีบไปดูหน้า Facebook นะครับ ก่อนที่จะไลฟ์นี้จะโดนลบเนาะเพราะว่าไลฟ์ทุกไลฟ์ที่ผมไลฟ์เนี่ยคือสอนแบบเจาะลึกเลยแบบไม่กักเนาะแล้วก็ แต่ข้อเสียคือพอถึงระยะเวลาหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยได้ดูแล้วผมก็จะลบนั่นเองครับเนาะ เนี่ยอันนี้เจาะลึกการหาสินค้าใครที่ยังหาสินค้าไม่ได้สินค้าแบบเจาะลึกเลยนะครับเนี่ย3ชั่วโมงสอนเรื่องการหาสินค้าอย่างเดียวแบบเจาะลึกเลย สินค้าเนี่ยเอามาจากไหนบ้างขั้นตอนการเอามาขายเนี่ยสอนแบบเจาะลึกเลยนะครับ เนาะ ก็อย่าลืมติดตามเพจวัยรุ่นสร้างเงินไปด้วยนะครับ ตอนนี้มี YouTube แล้วนะครับทุกคนสำหรับใครที่ติดตามใน Facebook นะครับ ก็กดลิงก์ติดตาม YouTube บนคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมี คลิปใหม่ๆลงใน YouTube ด้วยนะครับ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนวัยรุ่นสร้างเงินนะครับ ห้องเรียนที่จะทำให้ทุกคนมีรายได้มากขึ้นด้วยการขายของออนไลน์สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ